อนิเมะนับเป็นสื่อบันเทิงจากประเทศญี่ปุ่นที่ได้รับการผลิตเผยแพร่มามากมาย แต่ในนั้นก็มีอนิเมะน้ำดีที่เป็นสื่อให้ถึงเรื่องราวของสงครามโลกเช่นกัน โดยอนิเมะเหล่านั้นได้เป็นตัวแทนในการเล่าเรื่องราวที่ซึมซับได้ง่ายและเข้าถึงเยาวชนได้อีกทาง ในวันนี้แอดขอถือโอกาสพูดถึงเรื่องฮิโรชิมะอิจิบังเดนชางะฮาชิตะ หรือขบวนรถไฟขบวนแรกที่วิ่งสู่ฮิโรชิมา อนิเมะเรื่องนี้ไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงจากปีการผลิตที่ผลิตฉายมาแล้วกว่า สามสิบ ปี โดยฉายผ่านทางช่องทางโทรทัศน์ เอ็น เอช เค ในวันที่ หก สิงหาคม และมีเพียงหนึ่งตอนในความยาว ยี่สิบหก นาที อนิเมะเรื่องนี้จัดเป็นเนื้อหาเชิงสันติภาพ โดยเป็นเรื่องราวของเด็กสาวชาวญี่ปุ่นอายุเพียง สิบห้า ปี ที่ทำงานอาสาสมัครเป็นพนักงานบนรถรางหนึ่งในสัญลักษณ์ของจังหวัดฮิโรชิมา เพื่อทดแทนชายหนุ่มที่ออกรบในสงคราม ในเนื้อเรื่องในตอนแรกจะสื่อถึงการทำงานใช้ชีวิตเพื่อประเทศชาติในยามสงคราม แต่ท้ายที่สุดเรื่องนี้ก็จะเฉลยถึงการใช้ชีวิตอย่างเด็กสาวคนหนึ่งที่ควรจะได้รับนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า เนื้อเรื่องจะดำเนินต่อไปจนถึงเหตุการณ์ทิ้งระเบิดปรมาณูในวันที่ หก สิงหาคม ในวันที่เมืองฮิโรชิมานั้นล่มสลายลง ประชาชนต่างสิ้นหวังและเชื่อว่าเมืองแห่งนี้ได้ตายไปแล้ว ในขณะที่อนิเมะเรื่องนี้จะนำเสนอในเนื้อหาในลักษณะของความหวัง ความหวังในการมีชีวิตต่อไป หากชีวิตของคนเราล้มลงแล้ว ต้องลุกกลับมาใช้ชีวิตต่อไปให้เร็วที่สุด ผ่านการกระทำของตัวละครที่กลับมาทำงานบนรถรางอีกครั้ง รถรางของพวกเราไม่มีที่ไหนไปได้อีกแล้ว ไม่มีรถคันไหนที่วิ่งได้หรอกในนรกแบบนั้น ใช่ ในนรกไม่มีรถรางคันไหนที่วิ่งอยู่ได้หรอก เพราะฉะนั้นเราจะนำมันกลับมาวิ่งอีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ว่าเมืองแห่งนี้ไม่ใช่นรก นั่นแหละคือสิ่งที่พวกเราจะบอกชาวเมืองในเวลานี้ ทำให้จุดหมายปลายทางของอนิเมะเรื่องนี้ เลยสื่อไปถึงการดิ้นรน การมีชีวิตต่อไปของชาวเมืองฮิโรชิมา และเพื่อให้เยาวชนรุ่นใหม่ที่รับชมอนิเมะเรื่องนี้ นำเรื่องราวการต่อสู้เพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไปของเหล่าเด็กสาวในเรื่องไปเป็นแรงบันดาลใจในอนาคต
天満町行きです。天満町行きです。さあ、天満町行きです。